FC
โอ้ยเนาะ
ดูน้ำท่วมทางเข้าออกปากซอย
แฟนต้ามากินอีกอะ
ดูคุณน้าเดินมาถึงอกเลยนะทุกคน นี่สามแยกนะ ทางเข้าโรงแรมนะวันวานนะทุกคน สามแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปพรเพชร เลี้ยวขวาขึ้นบ้านครูดา โรงแรมนะวันวานทุกคน เมื่อกี้เป็นแอ่งลึกมากนะ คุณน้าเดินมาเนี่ยถึงอกเลยนะทุกคน ดู ดู ดูแกเดินมาเนี่ยนะ ดูเสื้อแกเปียกถึงรักแร้เลยนะทุกคนนะ นี่ ความสูงพอๆ กับพวกเราเลยนะ
ซื้อมาเผื่อ
นะ เนี่ย เออ อ่ะ คือซื้อมาอันเดียวนะ เออ นี่ อดข้าวอดน้ำแล้วนะ โอเค ทุกคนดูไหม น้ำท่วมสูงนะ ถึงอกคุณน้าเลยค่ะ นี่ รอค่ะ กำลังขอความช่วยเหลือรอเรือนะ เรือพายลำเล็กนะคะทุกคน